ทางมาไกลมากแล้วนะพี่ยะค่ะ อยากจะเสวยอะไรหรือเปล่าบอกกระหม่อมฉันมาได้ไม่ต้องเกรงใจนะพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันเกรงว่าองค์หญิงจะเหนื่อยเพราะตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาไกลมากแล้วจะหยุดดื่มน้ำก่อนหรือเปล่าพี่ยะค่ะบอกกระหม่อมฉันมาได้ องค์หญิงอยากจะดื่มน้ำ ร้านป้าอ้อย หรือว่าอยากจะทานปังเย็น หรือว่าอยากจะทานก๋วยเตี๋ยว บอกกระหม่อมฉันมาได้
เหรอ
กระหม่อมฉันน่ะจะรีบไปหามาให้เลย เอาตังก่อนพี่ยะค่ะ
ทานไก่คั่วเกลือไหม
เอากุ้งแช่น้ำปลาไหม
กินแม่น้ำร้านละมุนน่ะ
กิน อร่อยอร่อย
เออร้านมึงอร่อยหมดเนี่ย
แต่ร้านป้าอ้อยอร่อยกว่า
ปลาโป่งไหม
ช่วยด้วย
ปลาเป้าไหม
จะตกรอบนี้ค่ะ
อย่าล่วงไปทั้งตัวสิ
ปลาลูกกระโป่งไหม
องค์หญิง อยากจะเสวยอะไรหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
ปลา
บอกกระหม่อมฉันมาได้ ฝ่ายหญิงจะเสวยอะไรหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
กินอะไรไหมฮะ
ปล่อยนะ
บอกกระหม่อมฉันมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่ยะค่ะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉัน
โอ้โห เฮ้ย เจ้านายมึงตบหน้าเจ้านายกูอะ
ตบหน้ากระหม่อมฉันทำไมพี่ยะค่ะ
มึงต้องการจะตายแบบไหนอะไอ้ลิงคนนี้
แล้วหรือ
แอคเหลือเกิน
เดินทางมา ตั้งไกล
วิวแชร์
มา ได้ หลาย กิโล ดูกับไม่เงย ทำไม่งอ มาทำเหมือนโชว์หน้างม ฉันถามว่าอิ่ม
กินอะไรบ้าง
หรือหิว ก็ทำหน้านิ้ว ไม่บอก ฉันถามเท่าไร เธอพูดไม่ออก
ถาม
เทวัน มันชอบมันช้ำฉันถามว่าหิว
อย่ามาทำแบบนี้นะ
หรืออิ่ม
อะไรไหม
ก็ทำไม่ยิ้ม
เดิน
ต้อนรับ อยากกินเครื่องใน ไส้ตับ
กินบ้าง
ตับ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  ตับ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 
จะบ้าหรือไงแล้ว
ตับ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 
จะกินหรือเปล่า
แต่ แต่พอ
ยาวจบเพลงเลยไงติดลม
กินตับหรือเปล่า
ไม่กิน แล้วหรือ
กินไหม
อยากกินเครื่องในไส้ตับ
กินลูกโป่งไหม
จะทานอะไร
หรือ จะรับส้มตำนี่เธอเป็นยวน
ต้มตีนกินไหมส้มตีน
หรือเป็นยิว ฉันถามว่าหิว หรือเปล่าหรือเธอจะอด
ถามทำไมนักหนา
กับข้าว ตั้งแต่เช้า ยันค่ำ ตั้งแต่ขึ้นเขา ลงห้วยเธอไม่พูดด้วย สักคำ
แอคจังเลยทำไมถามไม่ตอบเนี่ย
บอกกระหม่อมฉันมาสิพี่ยักษ์ จะเสวยอะไรหรือเปล่า
เราเห็นที่เป็น
ตบหน้าทำไมก็ไม่รู้
เสนียด
โอ้
แรง
เราแสนจะเกลียด ที่หน้า
แขนจะหลุดนะ
ฉันบอกกับ
คนทำก็ดูแขน
ตำชา ซ้ำยังมาว่า ให้ช้ำ
จะเสวยอะไรหรือเปล่าพี่ยักษ์
ไม่เอ็นดู
เอ้ย
เหลือแต่กระดูกแล้วเนี่ย
ยังโค
มีแรงยกมือด้วย
ปากดี ปากดีจริงๆ
อ๋อยัง
กระหม่อมฉันเป็นห่วงจะเสวยอะไรหรือเปล่า
ไม่กินไงเพราะไดเอทอยู่
นี่ โอ้โหจะได้
ออกที่หน้า
ไดเอทอยู่
เอ็ดจนเหลือเท่าไหร่วะ รูปร่างพอๆกับอีกคนนี้เลย
ไม่เอ็นดู ยังโคแค่ พาเรามาเป็น
เอาไปเปรียบ
ชลาย
องค์หญิง
กำลังเข้ามา
ก็บอกกระหม่อมฉันมาสิพี่ยะ
เสนอทรนง ลงอาย ยังมาย่องย้ายเหยียบย่ำที่อารยันรับแววจากแดนมนุษย์ มาช่าง ไม่ยุติธรรม
ขอบคุณครับ รางวัลน้ำใจฮะ
แล้วหรือ ปากดีจริง
ยก ได้
เธอถามเท่าไรเธอไม่เอ่ยเธอเป็นเฉลย ใจร้าย
อย่ามาปากดี
เธอมันดำที่ใจ อะไรอะไร หรือก็ดำ
ปากดีนะ รู้ได้ยังไง
ไม่เถียงนะ
อ้าว
รู้ได้ยังไงฮะ
อ้าวรู้อะไรดำ อ้าวแน่ นั่นพายงงเลย
ไม่ต้องมาผัว โลภหลัง ไม่หวังว่าท่านจะดี ใช้
ดียาก
อิทธิพลข้าพี่ ยังมายัง เหยียบเหยียบยับ
เทวันจะขอ อยู่รวม หรือจะขอร่วม ทางเดิน เดียว ต่อไป ก็จะเจริญจะมีเงิน ล้นหลาม น้องนั้นที่นี้ วันนี้ผลัก ต่อไป จะรัก สอนราม
อย่ามายุ่งได้ไหมฮะ
ตอบกระหม่อมฉันก่อนสิพี่ค่ะจะเสวยอะไรหรือเปล่า
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ปล่อย บอกว่าให้ปล่อยไงปล่อย
ผู้หญิง เอาแล้วครับผู้หญิง
ทำไมฮะ บอกให้ปล่อยไง
ตอบกระหม่อมฉันพอหรือยังไม่ค่ะตอบกระหม่อมฉันได้แล้วจะเสวยอะไรหรือเปล่า
ปล่อย
โอ้โห
ไอ้เจี๊ยบ
พูดยังไงวะเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ว่า
บ้าหรือไงฮะเดือน กูบอกให้รอเดี๋ยวทำไมไม่รอนี่แกเลิกเนี่ยนะไปโรงแรมกับกูก็ได้ จะรีบไปไหน
ใครโรงแรม
มึงกับกูไง
โอ้ยใต้ถุนโรงลิเกก็หรูแล้วมึงอ่ะ
ดูถูกกูมาก
อย่าบ้าบ้าบ้า
ทำไมคะแม่คุณ ถามนิดถามหน่อย ทำเป็นตอบไม่ได้ กลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากได้ไง กระหม่อมฉันเห็นว่าเราเดินทางมาไกลแล้วกลัวว่าฟ้าหญิงจะเหนื่อย จะเสวยอะไรหรือเปล่าถ้าหิวก็บอกว่าหิวสิพี่ยะค่ะไม่ต้องเล่นตัวได้ไหม หิวหรือเปล่า
ไม่หิว
ปากแข็งซะด้วย หิวหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่หิวไงเล่า
หิวไม่หิว
ไม่หิว
ไม่หิวเหรอ
เดี๋ยว หิวก็ได้ หิวก็ได้จ้ะ หิวก็ได้
เป็นคนบังคับ
กินก็ได้
ได้พี่ยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะไปหาผลไม้มาให้ หญิงนะเสวยก่อน แล้วจะดื่มน้ำหรือเปล่าพี่ยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะได้ไปตักน้ำมาให้ ลำธารอยู่แค่นี้เอง
เราหรือจริงๆไม่ดื่ม
จะดื่ มหรือเปล่าน้ำน่ะ
อย่าเล้าหรือได้ไหมบอกว่าไม่ดื่มไง
ดื่มไม่ดื่ม
ก็บอกว่าไม่ดื่มก็ไม่อยาก
ไม่ดื่มหรอ
ดื่ม ดื่มจ้า
เดี๋ยวก็ตายห่ากันพอดี
เอาน้ำเย็นๆนะ เอาเย็นๆ
ได้เลยพี่ยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะรีบไปตักน้ำมาให้ในป่านี้มันอันตรายมาก อย่าคิดหนีกระหม่อมฉันไปไหน รู้หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
รู้แล้วรีบมานะ
ไปหาอะไรมาให้กินเนี่ยจะกินไหมคุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วย คุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วยเนี่ยมันเป็นโรคเป็นอะไรฮะ ถามจริงๆเนี่ยทำไมไม่คุยด้วยกลัวขี้ออกจากปากไง
ดอกพิกุล
กินเนี่ยท่าทางไม่จะกินดอกพิกุลแน่ มึงจะต้องกินขี้อย่างเดียว ถามเนี่ยทำไมไม่คุยด้วยจะกินอะไรไหมเดี๋ยวไปหามาให้กิน
ไม่กิน
จะกินไหม
เอ๊ะก็บอกว่าไม่กินไง
กูถามว่าจะกินไหมกิน
ไม่กิน
นี่ทางแม่งมึง
เฮ้ย บ้า พูดจาผู้หญิงอะพูดมาดีๆหน่อย ไม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะพูดมันต้องให้ไพเราะอ่อนหวานผู้ชายสุภาพบุรุษอะ โอ้โห คุณครับ
อะไรของมึง
คือผมจะไปหาอะไรให้ทานเนี่ยทานไหมครับ
ต้องบอกว่า ถ้าเราบอกไม่ทานแล้วมันไม่หาอะไรมาให้เรา ทานค่ะคุณพี่
โน่นไปซื้อแดกเอาโน่น
แหมน่าจะตีแดกจัง
ผู้ใจหายแวบ
ไป ดูสิเนี่ย
องค์หญิงเนี่ยค่ะ
ไปตายแล้ว ไปได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ
องค์หญิงเก้าฉัน ก็รักองค์หญิงเหมือนกันเพียค่ะ
น่าเกลียด อย่ามาทำแบบนี้นะ
องค์หญิงพูดตรงๆเลยนะ ถ้าองค์หญิงไม่ยอมเก้าชั้นวันนี้แล้วก็วันนี้เก้าชั้นจะข่มขืนองค์หญิงเป็นเมีย
วายตายน่าเกลียด
จัดการเลยพี่
อะไรของมึงวะน่ะ
ต้องจัดการแล้ว เทวาสือ
ตายแล้ว อย่ามาทำแบบนี้นะ น่าเกลียดว่ะ หน้าแม่ง
แม่ลำดวนลืมดองพี่เป็นตัวกองน้องนั้นคงรังเกียจ
ตัวมีอยู่แค่นี้ ถอยออกไปนะ
เห็นแชมป์ไม่กล้าเดินเชียร์รังเกียจพี่มากใช่ไหม
เขาเจ้าเป็นนอนจันน้องเอ๋ยได้ทราบประวานมาถึงใจ ออกแต่งตึงเป็นใจ
โย
ต้องตาต้องใจเธอจ้า
โอ้ยแม่คนเกินอยากจะเชื่อกับตาเลยนะ
ถอยได้เดี๋ยวนี้นะ
หาหน้าบักกับปอ
ว่าน้องตกลงรับรักตัวกองตาน้องคงไม่บอก
ก็บอกให้ยอมไง
มาให้พี่จูบกระป้อนให้พี่กอดเถิดนั่งจอมควันโอเค
น่าเกลียดที่สุดเลย
องหญิงจะยอมไหมทำยอมเฮ้ยทำเลย
ช่วยด้วย
จะหนีไปไหนน้องหญิง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
โอ้โห